สวัสดีทุกคน ถ่ายแล้วเหรอ
เฮ้ยท้อใจกับมัน
เล็กแล้วเหรอ
เออ
ขอตัดแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวจะหวาน ตัดมันจะได้แบบ เอา
สวัสดีทุกคนแล้วก็ไม่บอกนะว่าทำอะไร แค่บอกว่าตัดดอกไม้ แค่บอกว่าตัดลาดำ
เอาเราจะตัดดอกไงแล้วเดี๋ยวเอามาหว่าน
หวานไหน
ขยายพันธุ์น่าจะหว่านตามถนนนี้แหละเดี๋ยวพอเราฝนโดนอ่ะ มันก็จะงอกเอง เราไม่ต้องรดน้ำ
ขี้เกียจเนี่ย
<laughs> เราซื้อไมค์แล้วนะทุกคนเดี๋ยวแบบ พอซื้อไมค์เสียงน่าจะดีกว่านี้ หรือก็เหมือนเดิม
แย่กว่านี้ หรือแย่กว่านี้
ทีมงานเรามันดีไง
ช่วยโปรดักชั่น
คุณภาพ <laughs> ทีมงานคุณภาพ ไม่ได้มาเป็นแบบหลายวันเนาะ
อาทิตย์
2 อาทิตย์ได้หรือเปล่าแล้ววะ
ได้อยู่ ก็ป่วยแล้วก็คือแบบต่อเนื่องยาวนาน
ขี้เกียจ <laughs> ไม่ได้มาก็ดีมันจะได้ห่างทิ้งห่างมั่งแบบได้เห็นความแตกต่างอ่ะ ก็มาทุกวันมันก็คือแบบเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหงาอะ
ไม่ก็เห็นความแตกต่างเท่าไหร่
เห็นตื่นเต้นทุกวันอะ
ที่จริงอยากมาทุกวัน
ป่วยไง หนักป่วยก็เลยขี้เกียจ
นี่นะข้างในอ่ะบางอันดอกยังไม่แก่เลยยังไม่ได้เป็นสีน้ำตาลแต่ว่าก็คือแบบ
เดินมาดิ
เอาหวานแล้วว่านี่ก็
เดินมาดิเดินมาให้ดู
ไอเอาหวานก็น่าจะขึ้นแล้วแหละ
ตากล้องนั่งกับที่
มองเห็นไหม
เห็น หล่นหล่นหล่น เก็บ เหลวยิ่งปิ่งเลย
นี่ก็ตัดทิ้งบ้างได้แหละบาง ดอกล่าสุดดอกใหม่ก็คือตัดทิ้งเอาแต่ดอกที่ว่า แห้งเอาไว้หวาน ที่จริงนะแบบ ไอ้ที่จริงอ่ะพวกนี้ก็กิ่งก้านนี้ก็ไปปักขยายพันธุ์ได้แต่ว่าเราแบบ ขยายไว้
ขี้เกียจ
เยอะแล้ว ตอนนี้ตัดทิ้งอย่างเดียว ตัดเพื่อว่าให้แบบว่า มันแตกใหม่นะทุกคนให้มันยอดออกใหม่งามกว่าเดิมสวยกว่าเดิม
สวยเหมือนคนปักเลย
เราจะไม่ เราก็ไม่ได้จะใส่ปุ๋ยด้วยนะเพราะว่าฝนตกนะทุกคนมันก็คือ ได้รับแบบความชุ่มชื้นจากตอนได้ฝนด้วย แต่เราก็ยังไม่ได้แบบ ตัดแล้วก็ขยายพันธุ์ แต่ว่าอันนี้ก็คือ ตัดแล้วก็ เอาไว้หวานนะทุกคนในสวนดอก
ให้เราช่วยตัดไหม
จะตัดเหรอแต่ไม่มีคนถาม
ตัดกระถอนมันคือใกล้กันเลยนะ
อุ้ยตายแล้วนิยาม นี่เราจะตัดทิ้ง
ให้เราช่วยไหมล่ะ
ไม่ต้อง
อ่ารักผัก
เกรงใจ ถึงตายอ่ะ เกรงใจหรือเปล่า
เห็นไหมเขียวๆนั่นน่ะ
อาการหน้า
ขึ้นอื้อเลย เถาวัลย์น่ะ เถาวัลย์ที่คลุมรอบอ่ะ
ตะวัน
เออ
ตะวันมันรอด แต่ว่าอย่างอื่นอะตาย
ตาย
ต้นไม้อะ
ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดี
ที่เราตัดแบบเยอะเพราะว่าเราอยากตัดให้ส่วนที่เป็นดอกอะหายไปเลย แล้วถ้าเป็นใหม่แตกใหม่ขึ้นมาก็จะได้เป็นแค่ยอดสวยๆเพราะเป็นดอกมันดอก
ถ้าเกิดอยากตัดใหม่ให้มันนั่นก็คือต้องตัดเหลือแต่ตอนะ
ต้นแก่ อะไร
ตัดให้เหลือแต่ตอเลยอ่ะ
พวกเนี้ย
มันจะได้แตกขึ้นมาใหม่
งามๆนี่ก็คือแตกได้เหมือนกัน
อี มันไม่งามหรอก โอ้โหเขารวบแล้วตัดตอนเลยเหรอ
เห็นอยากให้ทำอย่างนี้
ยอด
หอม
หอมสิ อยากกินแกงเขียวหวานเลย
แต่ไม่ต้องกลัวนะ เรามีเยอะ
อยากกินแกงเขียวหวานนะ
ไม่ต้องเสียดายผักนะ ถ้าเราตัดทิ้งอะ
อยากนึ่งแปง
<laughs> ยังเยอะ
นาดาว อยากกินแกงเขียวหวาน
เนาะน่าทำกินเหมือนกัน
ใช่
ของมีเมียนะ แปลงนั่นแหละเดี๋ยวถ้าจะเอาไปแกงอ่ะเดี๋ยวก็ตัดไปนะ
ใช่ อะไรอ่ะ
เขียวหวาน พวกนี้ก็ตัดทิ้งไปก่อน
จะได้แกงเมื่อไหร่อะ ท้องไส้ยังไม่ดีเลย
ว่าแล้ว
แบบรอดมาได้นี่ก็เก่งแล้ว
เครื่องแกงเขียวหวานมันก็เผ็ดด้วยแล้วก็แบบ อร่อยด้วย
อืม
แบบไม่ต้องมีความละเอียดอ่อนเยอะนะ
เพราะว่าไม่อยากละเอียดแล้ว
ไม่ใช่ มันจะได้แตกใหม่
อืม
ยิ่งแบบว่าตัด ลงลึกไปอ่ะมันจะแบบ มันจะดีกว่า เพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยมันเริ่มเป็นดอกไงยอดบน
บรรยายไปเขินไปหน้าแดงเชียว
<laughs> เป็นขี้อาย
โกหก <laughs> เป็นคนโกหกอ่ะ ขี้โกหกอ่ะ
เหรอ
เออ
ที่ปลูกไว้วันนั้นอะ ไม่ได้รดน้ำเลย แต่ก็ยังไม่ตาย
เสียใจจัง
โชคดีไง
มันเป็นผักทนร้อน ทนฝน ทนแดด
ทนทุกอย่าง
มันเพิ่งได้น้ำ
ทนตีน
มันเพิ่งได้น้ำไง มันก็เลยสบาย
ฝนตก
ใช่ หัวมันนี่คือยาเฟื้อย
ใกล้ก็เป็นแล้วมั้ง
ยังมั้ง6 เดือน
6 เดือนอันนั้นน่าจะได้แบบ
เดือน
ยังเหลือครึ่งทาง
เดือน2 เดือน
เหลือครึ่งทาง
อืม หมากหล่นเยอะเหมือนกันนะ
แต่ทำไมไม่เก็บนะ
แต่ว่าไม่เก็บแล้วนะ
ตัดแบบนี้ก็คล้ายๆว่าแบบเวลาตัดขายก็คือต้องตัดยาวๆไง
ลมพัดดีอ่ะง่วงนอนอ่ะ
ตัดทิ้ง ถ้าตัดทิ้งมันจะได้แบบแตกใหม่แล้วก็สวยงาม
แต่ก็ง่วงนอนอ่ะ
แต่คงถ่ายไปหลับตาไปก็ได้
ใช่เหรอ พูดเองนะ
แต่เขาต้องถ่ายนะ
ก็ถือไว้อย่างเงี้ย
<laughs> กล้องเป็นอะไรเอียง
บางทีกล้องก็แบบ หล่นไปบ้างอะไรไปบ้าง
เฮ้ยเอาไว้ดิ
อ๋อ
จะทิ้งเหรอของอ่ะ
ไม่กล้าทิ้ง ยังอีกดอกนึง
ยังแบบเดินไว้สุกหน่อยไหม เป็นไป
ไม่รู้ แค่ตอบว่าไม่รู้นี่ก็ต้องปาทิ้งเลยเหรอ โหดร้ายแป๊บ
ดูต้นนี้ก็เป็นก็เยอะเลย รวบไปได้ไหม
ผึ้งนะไม่ใช่แมลงวัน
เดี๋ยวตบแมลงวันเลย
ก็โดนอะมียาแก้แพ้หรือยังล่ะ
<laughs> ยังไม่เตรียมยาไว้
หมอคะ
เดี๋ยวก็ต้องถามว่าต่อยเมื่อไหร่อีก
ผึ้งต่อย งามมาก
มันอาจจะเหลืองไปบ้างแต่ก็คือนี่คือ
ออกกลับบ้านเหรอ
เอากลับบ้านมา
เอาไปผัด อยากได้หอย
ต้องไปซื้อที่ตลาดนัด
หอยผัดกับ ตัง
เรายังอยากกินกุ้งเลยแบบ
กุ้งเหรอแม่ซื้อกุ้งมาทอดละ
คือหมายถึง
ดูรอยยิ้มดูรอยยิ้ม
กุ้งแม่นั่นอะ
กุ้ง lobster
กุ้งแม่น้ำอะไรเงี้ย
ต้องซื้อไปงมเลยที่บ้านย่า
ต้องไปอีกอ่ะ
แล้วน้ำนะ
ว่ายน้ำไม่เป็น
คือมันแบบไม่ต้องว่ายมึงแค่ดำลงไปเลย
มันเป็นน้ำคลองอ่ะ
ใช่มันเป็นน้ำกร่อย
ขยะ
มันเป็นแบบน้ำแบบ คลองแบบคลองเล็กๆอ่ะก็เลยแบบ ซื้อเหอะ
ส่วนมากบางทีเขาเลี้ยงที่เขามาขายเราอะ
แต่ที่เราเห็นส่วนมากที่บ้านญาติเราก็คือแบบเขาจับไง
ถ้าทำแบบนั้นอะ เขาหาไง คนหาก็แบบเอาไปขายต่ออะไรเงี้ย
ใช่
มองข้างล่างนั้นไม่ต้องแบบ เราจะลงล่างเอง ถ้าไม่ตัดมันก็แบบต้นแก่ไปอีกเราก็ตัด
อยากช่วยอ่ะ
ช่วยทำไม
ช่วยทำลาย ถนัดนักแล
อันนี้
เดี๋ยวทำหน้าอะไรอ่ะหนูว่าน้องเป็นมาจากใคร
เรื่องอะไร
เรื่องแบบทำหน้าเบ้ปากใส่แม่มันอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
มันเป็นยังไง
คือมันแบบพอมันไม่พอใจแม่มันก็ทำอย่างเงี้ย ไม่พอใจนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดแบบถ้ารู้ว่าพี่จะไปปุ๊บทำหน้ายิ้มยิ้มแบบหวานละมุนอ่ะ อย่าไปไม่ได้รู้นะว่าพี่จะไปอ่ะนึกออกไหมแต่คือแบบอยู่กับฉันนานๆก็ไม่รู้ด้วยว่าแม่มันจะไปไหนนึกออกไหมแต่คือแบบ
เก้งต้มตุ๋น พวกนี้มันเป็นแกงต้มตุ๋นเก้งนะ
ไม่สนใจแม่ เออ น้องต้มตุ๋นเก่งชิหายเลย แบบนี่จะไปไหนอ่ะไปได้เลยนะแม่ ไม่สนใจแล้ว
ไม่ได้มาหลายวันก็คือแบบ ทำคอนเทนต์อื่นไงแบบเราก็ไม่ได้ว่างเยอะอะไรเงี้ย
อุ๊ยงานรัดตุง
งานก็รับตัวเหมือนกัน
ไปชด
รับหน่อยได้ไหม
ไม่ว่างกำลังทายอยู่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เรื่องอะไร
เล่นตัว
<laughs> ปล่อยไปไม่ได้อะไรเฉยๆ
เชื่อ
ทำสบาย
ไม่ควรก็เล่นตัวก็คือแบบไม่ง้อไม่อะไรอ่ะ
เฉยๆ เขาไม่ว่างอ่ะคุณจะไปเที่ยวไปอะไรล่ะ
หาเรื่องทะเลาะ
เออ
เดี๋ยวตอนไปอ้วนเอาไป